อ่าเดี๋ยวครูป๊อกจะให้น้องต้อยนะครับ เหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วก็เข้าเกียร์หนึ่งครับ อ่าเข้าเกียร์หนึ่งครับ ดันซ้ายดันขึ้นนะเบรกมือนะครับนำลงด้วยนะดึงขึ้นมาก่อนแล้วกดปุ่ม โอเค เวลาน้องต้อยปล่อยเท้าซ้ายนะครับสังเกตจากมือครูนิดหนึ่งเวลาปล่อยเท้าซ้ายนะ จะ ต้อง ยกทั้งเท้าขึ้นมาอย่างช้าๆแบบนี้ จะไม่งัดปลายเท้าขึ้น ถ้าเรางัดปลายเท้าขึ้นเนี่ยจะทำให้รถกระตุกระดับง่ายนะครับคือปลายเท้าเนี่ยเราจะจิกไว้ที่แป้น จิกไว้เลยนะครับแล้วก็ยกทั้งเท้าขึ้นมาแบบนี้นะ โอเคอ่ะลองดูนะครับจังหวะที่หนึ่งนะน้องต้อยปล่อยเท้าซ้ายออกมา ค่อยๆยกทั้งเท้าเลย ยกขึ้นมาเรื่อยๆครับดีครับดีครับอย่างนั้นแหละโอเคพอรถเคลื่อนแล้วเอารถเคลื่อนแล้วเท้าซ้ายหยุดไว้ก่อนดีมากนี่รถเคลื่อนแล้วนะเท้าซ้ายหยุดไว้ก่อนคุณจะเรียกว่าจังหวะนี้คือจังหวะที่หนึ่งพอรถเคลื่อนต่อไปสักพักหนึ่งค่อยๆปล่อยเท้าซ้ายออกมา ค่อยๆปล่อยเท้าซ้ายออกมาอ่าปล่อยเลยครับ ปล่อยเลยครับดีครับรถก็จะไม่กระตุกดับเลยนะ โอเค อ่าโอเคครับสายตามองข้างหน้านะครับ น้องต้อยพยายามมองปลายกระโปรงนะครับ ด้านซ้ายนะครับกับปลายกระโปรงด้านขวานะ ให้ปลายกระโปรงด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยขนานด้วยกับเส้นสีดำทางด้านซ้ายกับด้านขวานะครับโอเคอ่ะสมมติว่าตำแหน่งนี้เราจะหยุดแล้วโอเคเหยียบเบรกก่อนแล้วก็เหยียบคลัตช์ แล้วก็เหยียบเบรกลงไปตามไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้รถหยุดอย่างนิ่มนวลนะโอเคเข้าเกียร์ถอยหลังครับ อ่า ว่างขวาลงโอเคเบรกที่เราเหยียบอยู่ตอนนี้เท้าขวาวางไว้ที่แป้นเบรกนะไม่กดลงไปนะแล้วก็เท้าซ้ายค่อยๆปล่อยออกมา อ่าน้องต้อยค่อยๆปล่อยเท้าซ้ายออกมานะครับปล่อยมา ค่อยๆยกขึ้นมาอย่างช้าๆโอเคพอรถรถเคลื่อนแล้วหยุดไว้ก่อนนะโอเคถ้าปล่อยคลัตช์เยอะรถก็จะ ถอยหลังไปเร็วนะครับต้องพยายามปล่อยคลัตช์อย่างช้าๆถ้าปล่อยคลัตช์เร็วแล้วเราต้องเหยียบคลัตช์ไว้นะ โอเคอ่ะมองกระจกมองข้างด้านซ้ายขวาครับมองซ้ายทีนึง อ่ะมองขวาทีนึงครับ ให้ตัวรถเราอยู่ตรงกลางระหว่างเส้นสีดำด้านซ้ายกับด้านขวานะโอเคถ้าเห็นว่า ช่องว่างที่พื้นนะครับเท่ากันแล้วนะ แสดงว่ารถอยู่ตรงกลางแล้วโอเคนะครับน้องต้อยมองซ้ายทีนึงนะ มองท้ายรถนะครับมองท้ายสุดของรถเลยนะครับแล้วมองไปทางเส้นสีดำทางด้านซ้าย รู้สึกว่ารถจะมาทางด้านขวา อ่ะตอนนี้มาขวาอยู่นิดนึง รถเอียงขวาใช่ไหมเอียงขวาก็ต้องหักพวงมาลัยมาทางด้านซ้ายเอียงนิดนึงก็หักซ้ายนิดนึงครับแล้วก็ยังต้องมองขวาอยู่นะโอเคปล่อยคลัตช์ครับ เอียงด้านไหนมองด้านนั้นหักด้านตรงข้ามพอรถตรงแล้วคืนกลับครับ คืนโอเคครับแล้วก็มองซ้ายทีนึง ขวาทีนึงเห็นไหมน้องต้อยเห็นพื้นข้างล่างไหมระหว่างตัวรถกับเส้นสีดำอ่ะ ให้พื้นข้างล่างเนี่ยนะครับช่องว่างเท่ากันระหว่างรถด้านซ้ายกับรถด้านไหนครับ ขวานะครับอันนี้คือการฝึกเดินหน้าถอยหลังนะครับเป็นพื้นฐานในการขับรถเบื้องต้นเลยนะ เป็นพื้นฐานอะไรบ้างพื้นฐานในการปล่อยคลัตช์ นะครับพื้นฐานในการหมุนพวงมาลัย พื้นฐานในการมองกระจก พื้นฐานในการแก้ไขถ้ารถเอียงไปด้านไหนเราต้องมองด้านนั้นและหักด้านตรงข้ามนะโอเค เอาถอยนิดนึงครับถอยนิดนึงดูซ้ายที ดูขวาทีดูซ้ายทีอ่าดูขวาทีช่องเท่ากันไหม เท่ากันไหมครับเท่ากันนะแสดงว่ารถอยู่ตรงกลางและมือก็นิ่งเลย อ่าโอเค อ่ามองซ้ายมองขวาบ้าง ถ้ารถตรงดีแล้วมือก็นิ่งแต่ศีรษะยังคงต้องมองอยู่นะเพื่อฝึกมองกระจกมองข้างซ้ายขวาไปด้วยในตัวนะครับน้องต้อยนะ โอเค อ่าถอยนิดนึงได้ อ่าตอนนี้ครูว่าทางซ้ายน่าจะแคบกว่าไหม
ค่ะ
แคบกว่าใช่ไหมอ่าเอียงซ้ายแสดงว่า จะชนด้านซ้ายถูกไหมเอียงซ้ายมองซ้ายเอาหักครับเวลาหักต้องหักตรงข้ามคือหักขวาครับน้องต้อยหักขวา หักขวาคือด้านนู้นอ่าโอเคเอียงซ้ายมองซ้ายหักขวา เอียงด้านไหนมองด้านนั้นหักด้านตรงข้ามอ่าพอหักขวาเสร็จรถอยู่ตรงกลางแล้ว คือมันเลยกลับครับคือมันเลยกลับ โอเคโอเคเราจะหยุดรถนะครับเหยียบเบรกก่อน เหยียบคลัตช์ลงไปให้สุดแล้วเหยียบเบรกตามลงไปอีกนิดนึงให้รถหยุดอย่างนิ่มนวลนะโอเคครับอ่า เข้าเกียร์หนึ่งครับ ว่างซ้ายขึ้นโอเคเท้าขวาที่เราเหยียบ เบรกอยู่นะไม่เหยียบละเท้าขวาวางแปะไว้ที่แป้นเบรก แล้วปล่อยคลัตช์ออกมาครับรถจะช้าจะเร็วที่คลัตช์นะครับตอนนี้เรากำลังฝึกเลี้ยงคลัตช์นะครับ อ่าถ้าปล่อยคลัตช์แล้วรถเร็วนะครับก็กดคลัตช์ลงไปนะครับนี่คือในเบื้องต้นเลยรถจะช้าจะเร็วอยู่ที่คลัตช์ นะครับการปล่อยคลัตช์ก็คือปล่อยกำลังของรถออกมาให้รถเคลื่อนที่ออกไป การเหยียบคลัตช์ก็เหมือนกับการตัดกำลังของรถให้รถช้าลงนะเพราะฉะนั้นน้องต้อยตอนนี้ยังไม่ได้ใช้คันเร่งถูกไหม
ค่ะ
จะช้าจะเร็วอยู่ที่อะไรนะ
คัดค่ะ
คลัตช์ถูกต้องเนี่ยที่เขาว่าเลี้ยงคลัตช์นะเลี้ยงคลัตช์ก็คือ ควบคุมนะครับคลัตช์ให้ รถช้ารถเร็วนะครับโดยการใช้เท้าซ้ายเราเนี่ยเหยียบแป้นคลัตช์นะครับ อ่ามองซ้ายทีอ่าสมมติตอนนี้รถเอียงซ้ายละเอียงซ้ายครับเอียงซ้ายต้องหักขวาหักขวาครับต้องต้อยหักขวาอ่าหักขวาอีกนิดนึง อ่าพอรถตรงแล้วคืนกลับ ถูกครับอ่าเดินหน้าไปอีกนิดนึงครับให้หน้าเราอยู่ตรงต้นไม้ตัวนี้ อ่าจะหยุดรถเหยียบเบรกก่อนแล้วเหยียบคลัตช์ลงไปให้สุดแล้วเบรกตามอีกนิดนึงให้รถหยุดอย่างนิ่มนวล นะเข้าเกียร์ถอยหลังเลย ว่างขวาลงถูกต้องครับอ่าตอนนี้เมื่อกี้น้องต้อยเหยียบเบรกใช่ไหม ตอนนี้เบรกที่เราเหยียบอยู่ต้อง ปล่อยออกมาแล้วเท้าขวาเราไม่กดเบรกนะเท้าขวาเราวางแปะไว้ที่แป้นเบรก แล้วปล่อยคลัตช์ออกมาครับจะช้าจะเร็วอยู่ที่คลัตช์ ตอนนี้ครูว่ารถเอียงซ้ายไปหน่อยนะเปรียบเทียบทางขวาดูขอโทษทีดูทางขวาขวากว้างไหม
ว่าง
กว้างทางซ้ายแคบไหม แคบแสดงว่ารถเอียงไหนอยู่ เอียงซ้ายนั่นหมายความว่าถ้าเรายังปล่อยรถไหลอยู่รถอาจจะล้ำไปอีกเลนนึงก็ได้หรืออาจจะถอยลงไปแล้วชนฟุตบาทก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเอียงซ้ายก็ต้องมองซ้าย มองซ้ายนะเอียงด้านไหนมองด้านนั้น หักด้านตรงข้ามก็ต้องหักด้านไหนครับ ขวาคือหักด้านนู้นครับ อ่าโอเคครับอ่ามองซ้ายนะ แล้วก็ค่อยๆหมุนพวงมาลัยไปทางด้านขวานะครับทีละนิดทีละนิดโอเคปล่อยรถไหลครับ อ่าค่อยๆหมุนครับค่อยๆหมุน อ่า ให้รถออกมาอ่ายังออกมาไม่พอก็หักออกอีก อ่าได้ยังอ่าได้แล้วคืนมาเลยกลับโอเคพอคืนกลับเสร็จปุ๊บน้องต้อยก็มองซ้ายทีขวาที มองขวาทีซ้ายทีมองตลอดทางเลยนะครับวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้รถอยู่ตรงไหน กลางโอเคดูช่องที่พื้นเท่ากันไหม เวลาถอยหลังนะครับเราจะไม่เน้นมองข้างหน้านะเพราะเวลาถอยหลังท้ายรถเราจะถอยลงไปข้างหลัง แนวโน้มจะชนรถด้านหลังมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นต้องถอยหลังเน้นมองข้างหลังเลย แต่ถ้าเราถอยหลังแล้วนะครับรถเราเอียงเยอะนะครับ แล้วไปอยู่ตามซอยที่มีรถจอดซ้ายขวานะถ้าเราถอยหลังแล้วเราหักขวาเยอะสมมตินะ ท้ายจะไปขวาแต่หน้าจะปัดซ้ายถ้ามีรถจอดข้างๆก็ต้องระวังข้างหน้าด้วยนะ แต่ถ้าตอนนี้ไม่มีรถจอดอยู่ซ้ายขวาเลยเราก็เน้นมองแต่ ข้างหลังอย่างเดียวโดยการมองกระจกมองข้างด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ อ่า อ่าเอียงด้านถูกต้องเลยเอียงซ้ายเราก็ต้อง มองข้างขวาโอเคขึ้นกราฟดีครับ อ่า อ่าถอยนิดนึง เอียงขวาละเอียงขวาละเห็นไหมจะเห็นว่า ท้ายรถกระบะของเรานะครับชิดมาทางเส้นสีดำโอเคขึ้นกลับขึ้นกลับรถตรงกลางขึ้นกลับดีโอเคใกล้เคียงแล้วเห็นไหม โอเคหยุดครับเหยียบเบรกก่อน เหยียบคลัตช์ลงไปให้สุดแล้วก็เหยียบเบรกตามลงไปอีกนิดนึงให้รถหยุดอย่างนิ่มนวลโอเคครับ ขออีกรอบนึง เข้าเกียร์หนึ่ง จากเกียร์ถอยหลังขึ้นมาเป็นเกียร์ว่างก่อนใช่ไหมแล้วก็ดันซ้ายสุดครับแล้วดันขึ้นนี่คือเกียร์อะไร
เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งเป็นเกียร์ที่รถมีกำลังมากที่สุด ใช้ในการออกตัวขับออกตัวนะยิ่งถ้ารถบรรทุกของหนักนี่นี่ต้องใช้เกียร์หนึ่งเลย นะครับและใช้ในการขึ้นที่ลาดชันสูงๆมากๆแต่ก่อนจะใช้เกียร์หนึ่งเนี่ยเราอาจจะใช้เกียร์ห้ามาก่อนเกียร์สี่ก่อน เกียร์สามก่อนเอาจากเกียร์สามยังขึ้นเขาไม่ได้ก็ต้องเป็นเกียร์สองถ้าเกียร์สองยังขึ้นไม่ไหวไม่มีแรงต้องใช้เกียร์อะไร
สาม
เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่ง
อ่าเกียร์หนึ่งคือเกียร์ต่ำสุด เป็นเกียร์ที่รถมีกำลังมากที่สุดนะเพราะฉะนั้นเวลาขึ้นเขาเนี่ยบางคนอาจจะเคยเห็นว่าขึ้นเขาให้ใช้เกียร์ต่ำ ไม่ใช่หมายความว่าจากเกียร์ห้าเนี่ยปุ๊บมาเป็นเกียร์หนึ่งเลยไม่ใช่นะก็ต้อง change เกียร์ลงมาจากเกียร์ห้ามาเป็นเกียร์สี่ก่อนเพราะเกียร์ห้าคือเกียร์สูงสุด จากเกียร์ห้ามาเป็นเกียร์สี่ก่อนถ้าเกียร์สี่ขึ้นเขาได้ก็จบที่เกียร์สี่ไม่ต้องต่ำลงมาอีกแต่ถ้าสี่ยังไม่ได้ก็ต้องต่ำมาเป็นเกียร์อะไร สามต่ำมาเป็นเกียร์อะไรอีก สองอ่าถ้าสองยังไม่ได้ก็ต้องเป็นเกียร์อะไร
หนึ่ง
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเกียร์หนึ่งก็คือเกียร์ที่รถมีกำลังมากที่สุดเลยนะโอเคตอนนี้ออกตัวด้วยเกียร์อะไร
เกียร์หนึ่ง
หนึ่งโอเคครับโอเคถ้าเท้าขวาแล้ววางแปะไว้ที่แป้นเบรกนะครับปล่อยคลัตช์ออกมา จะช้าจะเร็วอยู่ที่คลัตช์ครับ อ่าแล้วก็มองไปข้างหน้านะครับให้ หน้ารถเราก็คือตัวรถเราอยู่ตรงกลางระหว่างเส้นสีดำด้านซ้ายกับด้านขวานะ ฝึกท่านี้บ่อยๆนะครับเวลาขับรถตามท้องถนนนะก็จะสามารถบังคับรถให้อยู่ในเลนของเราได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะท่านี้คือท่าพื้นฐานของการขับรถเลยนะแล้วถ้า ในตรอกซอกซอยมีรถจอดอยู่ด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยนะครับท่านี้ก็มีประโยชน์มากเลยนะครับถ้าหน้ารถทางด้านซ้ายของเรานะล้ำไปในเส้นสีดำทางด้านซ้ายนั่นหมายความว่าถ้ามีรถจอดด้านซ้ายเราอาจจะชนรถทางด้านซ้ายได้ ถ้าหน้ารถเราล้ำไปเส้นสีดำทางด้านขวานะครับถ้ามีรถจอดอยู่ทางด้านขวานะหน้ารถเราอาจจะชนรถที่อยู่ทางด้านขวาก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานเบื้องต้นเลยนะในการฝึกขับรถนะและที่ใครไปสอบใบขับขี่นะท่านี้ก็คือท่าสอบด้วยใช่ปะ อ่าโอเคอ่าโอเคเหยียบเบรกก่อนแล้วเหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วเหยียบเบรกเบาๆ หยุดโอเคครับเข้าเกียร์ถอยหลัง โอเคเท้าขวาที่เหยียบเบรกอยู่นะวางแปะไว้ที่แป้นเบรกถูกต้องครับอ่าปล่อยคลัตช์ออกมาจะช้าจะเร็วอยู่ที่คลัตช์นะครับคือการเลี้ยงคลัตช์นะ อ่ามองซ้ายทีมองขวาทีให้ช่องว่างที่พื้นระหว่างตัวรถกับเส้นสีดำที่อยู่ทางด้าน ขวากับด้านซ้ายเนี่ย ให้ ช่องว่างเท่ากันนะครับ ถ้าทางซ้ายห่างหนึ่งคืบทางขวาก็ต้องเท่าไหร่ หนึ่งคืบถ้าทางซ้ายห่างหนึ่งศอกทางขวาก็ต้องห่างหนึ่งศอกเท่ากัน ถ้าซ้ายกับขวาห่างจากเส้นสีดำเท่ากันแสดงว่ารถอยู่ตรง กลางถูกต้องครับโอเคมองขวาบ้างมองซ้ายบ้าง อ่า ถอยไปเรื่อยๆ อ่าดูซ้ายทีดูขวาทีเอาครูว่าน่าจะไปขวาแล้วไปขวาได้ไหมดูท้ายรถเอียงมาทางขวาแล้วโอเคเอียงขวามองขวาหักซ้ายครับน้องต้อย โอเคค่อยๆหักไปเรื่อยๆถูกครับค่อยๆหักไปยังไม่พอครับหักอีก อ่าพอรถออกมาอยู่ตรงกลางแล้วขึ้นกลับโอเค เท่ากันยังซ้ายขวาเท่ากันยัง เท่ากันแล้วนะ อ่าเท่ากันแล้วก็ เหยียบ เบรกก่อนแล้วเหยียบคลัตช์ลงไปให้สุด อ่าแล้วก็เหยียบเบรกอีกทีนิ่มๆดีครับโอเคอ่ะเข้าเกียร์ว่าง อ่าเช็คเกียร์ว่าง อ่าว่างยัง
ว่างค่ะ
อ่าว่างแล้วดึงเบรกมือก่อน แล้วก็ปล่อยเท้าขวาออกมาจากแป้นเบรกปล่อยเท้าซ้ายออกมาจากแป้นคลัตช์โอเคเพราะนั้นเราต้องดึงเบรกมือก่อนนะ ก่อนที่เราจะปล่อยคลัตช์ก่อนที่เราจะปล่อยเบรกนะเพราะถ้าดึงเบรกมือแล้วบางทีเราค้างด้วยเกียร์ใดเกียร์หนึ่งเนี่ย รถ กระตุกเนี่ย จะไม่พุ่งไปข้างหน้าเพราะเราถือว่าดึงเบรกมือกันไว้แล้ว นะครับแล้วก็ค่อยปล่อยเบรกออกมานะโอเค อ่าเดี๋ยวครูป๊อกจะให้น้องต้อยนะครับฝึกเดินหน้าถอยหลังนะให้สังเกตจากเส้นสีดำทางด้านขวานะครับ กับสีดำทางด้านซ้ายเห็นไหม เราจะต้องฝึกขับรถให้รถของเราเนี่ยอยู่ในช่องทางจราจรของเรา นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือเป็นเลนนั่นเองนะครับให้รถเราเนี่ยอยู่ในเลนของเราไว้ ตัวรถของเราอย่าล้ำไปทางเส้นสีดำทางด้านขวานะถ้าล้ำไปทางเส้นสีดำทางด้านขวาเนี่ย รถสวนมาเนี่ย อาจจะเฉี่ยวชนกันได้ถ้าตัวรถเราล้ำไปทางเส้นสีดำทางด้านซ้ายอาจจะไปชนฟุตบาทตกถนนนะครับตกขอบทางลงไปไหลทางอันตรายอยู่ด้านซ้ายเยอะแยะเลยนะนั้นท่านี้คือพื้นฐานเลยนะครับเบื้องต้นในการฝึกขับรถนะ เราจะใช้แค่เกียร์หนึ่งเกียร์เดียวจะช้าจะเร็วอยู่ที่คลัตช์ นะครับเท้าขวาต้องวางไว้ที่แป้นเบรกเท่านั้นมีอะไรเหยียบเบรกลงไปเลยนะถ้าเหยียบเบรกลงไปแล้วเราไม่ได้เหยียบคลัตช์รถจะกระตุกระดับก็จะอยู่อยู่แค่นั้นนะเท้าขวาอย่าลอยออกมาจากแป้นเบรกนะ ส้นเท้าขวาก็ต้องอยู่ที่พื้นปลายเท้าขวาต้องอยู่ที่แป้นเบรกตลอดเวลานะมีอะไรจะได้เหยียบเบรกลงไปได้ทันท่วงทีนะโอเค เหยียบคลัตช์ให้สุดครับเข้าเกียร์หนึ่ง อ่าแล้วก็นำเบรกมือลงด้วย ดึงขึ้นมาก่อนแล้วกดปุ่มครับโอเคสายตามองไปข้างหน้านะเดินหน้าเราเน้นมองข้างหน้าเป็นหลักมองไปกระโปรงด้านขวากับด้านซ้าย มองไปยาวๆให้ปลายกระโปรงด้านขวาเนี่ยขนานไปกับเส้นสีดำทางด้านขวาให้ปลายกระโปรงด้านซ้ายขนานไปกับเส้นสีดำทางด้านซ้าย ถ้าเป็นรถเก๋งนะครับส่วนมากจะมองไม่เห็นปลายกระโปรงเราจะมองจากในรถคือมองมุมตรงนี้มองให้เป็นเส้นตรงไปให้ขนานไปกับเส้นสีดำด้านขวา มองมุมทางโน้นมองมุมทางด้านนู้นก็คือคานเอทางด้านซ้ายให้ขนานไปกับเส้นสีดำทางด้านซ้ายนะโอเคเดี๋ยวให้รถคันนี้เข้าไปก่อน อ่าพร้อมแล้วนะครับเริ่มนะครับปล่อยคลัตช์ออกมาค่อยๆยกเท้าซ้ายออกมาจากแป้นคลัตช์อย่างช้าๆ นะครับ พอรถเคลื่อนแล้วหยุดไปแค่นั้นก่อน นะครับ แล้วพอรถเคลื่อนต่อไปสักพักหนึ่งเราปล่อยออกมาแค่นิดเดียวนะอย่าปล่อยเยอะถ้าปล่อยเยอะรถจะไหลเร็วเราจะควบคุมยากนะโอเคอ่าค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกมาอย่างช้าๆครับ อ่ามองไปข้างหน้านะครับดีครับน้องต้อยดีเลย อ่าให้รถไหลอย่างต่อเนื่องนะครับท่านี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นเลยนะสำหรับฝึกขับรถนะครับ ฝึกการมองไปข้างหน้ารถนะครับว่าอันตรายอยู่ข้างหน้านะครับเราจะต้องแก้ไขสถานการณ์อย่างไร นะครับ หน้ารถเราเอียงไปทางขวาไหมหน้ารถเราเอียงไปทางซ้ายไหมต้องบังคับรถให้อยู่ในเลนของเรานะฝึกมองไปข้างหน้าฝึกสายตาเรา ให้มองให้ทั่วๆนะครับ ฝึกการบังคับรถนะครับโดยการหมุนพวงมาลัยให้รถอยู่ในเลนเราไว้ ถ้าเอียงด้านไหนมองด้านนั้นหักด้านตรงข้าม นะครับพอรถตรงแล้วคืนกลับนะไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังใช้หลักการเดียวกันก็คือ ถ้าจะชนคือเอียงด้านไหนมองด้านนั้นหักด้านตรงข้ามพอรถตรงก็คืนกลับ นะครับเดินหน้าเน้นมองข้างหน้าเป็นหลักเลยนะเดินหน้าเราจะไม่มองกระจกมองข้างด้านซ้ายด้านขวานะ บางคนขับเดินหน้าแล้วไปมองกระจกมองข้างด้านซ้ายขวาเพื่อดูเส้นสีดำทางด้านขวากับด้านซ้ายว่ารถเราอยู่ในเลนไหมจริงๆอ่ะมองได้นะครับแต่ถ้าจะมองเนี่ยต้องข้างหน้าปลอดภัยเท่านั้นนะถึงจะมองกระจกมองข้างด้านขวากับด้านซ้ายเพื่อเช็ครถเราว่าอยู่ตรงกลางหรือเปล่า แต่ครูอยากให้เน้นมองข้างหน้าเป็นหลักเลยนะครับจะได้ฝึกมองไปข้างหน้านะโอเค หยุดรถครับเหยียบเบรกก่อนแล้วเหยียบคลัตช์ให้สุด แล้วเหยียบเบรกตามลงไปนิดนึงให้รถอยู่อย่างนิ่มนวลนะโอเคน้องต้อยเข้าเกียร์ถอยหลังครับ อ่า อ่าจากเกียร์หนึ่งผลักลงมาเป็นเกียร์ว่างก่อนและดันขวาสุดดันลงนะครับเบรกถ้าเราเหยียบอยู่ตอนนี้เราไม่เบรกไว้นะเท้าขวายกออกมาจากแป้นเบรกเพราะเมื่อกี้เราต้องหยุดต้องเหยียบเบรกถูกไหมแต่ถ้าเราจะไปแล้วเท้าขวาเราจะไม่เหยียบเบรกไว้เท้าขวาเราปล่อยออกมาจากแป้นเบรกแล้วเท้าขวาแปะไว้ที่แป้นเบรกเท่านั้น ห้ามยกเท้าขวาลอยไปมานะโอเคครับถอยหลังให้น้องต้อยเน้นมองกระจกมองข้างด้านขวากับด้านซ้ายอ่ะปล่อยรถไหลครับตอนนี้เราฝึกถอยหลังฝึกเน้นมองกระจกแล้ว นะครับ ดูท้ายสุดของรถเลยนะ ท้ายสุดของรถเลยคือท้ายกระบะนะ ให้อะไรรู้ไหม ให้ขนานไปกับแนวเส้นสีดำนะครับ ถ้าท้ายกระบะขนานไปกับเส้นสีดำนะครับด้าน ขวากับด้านซ้ายนะแล้วให้ช่องที่พื้นเนี่ย ระหว่างกระบะกับระหว่าง เส้นสีดำเนี่ยเท่ากันเนี่ยแสดงว่ารถอยู่ตรงกลาง นะครับมองขวาทีซ้ายที ขวาทีซ้ายทีเอียงด้านไหนมองใช่ตอนนี้เอียงซ้ายอยู่ใช่ไหมต้องมองซ้ายถูกต้องหักขวาถูกต้องดีมาก อ่าพอออกพอท้ายรถออกมาตรงกลางแล้วคืนอะไรกลับครับน้องต้อยดีมากเลย อ่าถอยหลังต่อครับดูซ้ายทีขวาที ซ้ายทีขวาทีพยายามให้รถอยู่ตรงกลาง ถ้ารถอยู่ตรงกลางแล้วมือเรานิ่งไว้แต่ศีรษะเราต้องหันไปมองตลอดนะทั้งซ้ายและขวานะเพื่อที่ที่จะเช็ครถ ให้รถของเราเนี่ยอยู่ตรงกลางตลอดทางเลยนะ นะครับฝึกมองกระจกไปด้วยในตัวนะเพราะหลายคนนะครับ ยังมองกระจกมองข้างด้านซ้ายด้านขวาไม่เป็นนะอันนี้คือฝึกมองกระจกไปด้วยในตัว นะครับดูท้ายกระบะมองไปยาวๆมองไปยาวๆท้ายซอยเลยนะครับให้ท้ายกระบะด้านขวากับด้าน ซ้ายเนี่ยนะครับขนานไปกับแนวเส้นสีดำด้านขวากับด้านซ้าย นะ ถ้าช่องว่างที่พื้นนะครับระหว่าง ตัวรถกับเส้นสีดำด้านขวาด้านซ้ายเท่ากันนั่นแสดงว่ารถอยู่ตรงกลางนะ แต่ถ้าเอียงทางด้านซ้ายก็ต้องหักขวาแบบเมื่อสักครู่นี้ถูกต้องเอียงด้านไหนมองด้านนั้น หักด้านตรงตอนนี้กลับมาเอียงขวาใช่ไหมเอียงขวามองขวาหักซ้ายถูกต้องพอรถตรงแล้วคืนกลับดีมากเลย อ่า มองขวาทีซ้ายที มองขวาทีซ้ายที นะครับ อ่าถอยได้อีกครับถอยได้อีก